ครับกราบนมัสการรูปนะครับ วันนี้มีอาจารย์เป็นเจ้าวาดนะครับที่มาเรียนด้วย
เออ เริ่มจากนี่
อาจารย์กี่พรรษานะครับ
คันตวา
หกพรรษา
ใช่นะ
ตวา
หก
ตวานะหา
อ๋อหกพรรษาแต่อีกรูป
ใกล้ใกล้
ปัจจโต
พี่ใช่ไหมครับสิบ
สิบเก้า
นุต
เก้าครับแล้วผมคุ้นๆทางเหมือนกันนะจำได้เคยเห็นท่าน
ก็เริ่มจากโสนะ เออเออโส ตวา ปัสสติ
ไปสอบบาลีอยู่
ปัสสติ
รูปนะรูปพี่นะครับ
โส
อ่า
ต่อ
ปัตตังคัตวา
อาจารย์อาจารย์เรียนเรียนมาถึงเล่ม ไปเรียนเคยไปเรียนวัดพระบาทมาแล้วนะครับเล่มเล่มเล่มนามเริ่มเรียนเล่มเลยครับที่วัดพระบาท
ถึงสังขยา
นานัง
เล่มนามเรียนยัง เรียนแล้วเล่มนามนะ
เนี่ย
อ่าวจีวิภาคอ่ะ
ก็สิบปีมาแล้วนะ
สิบปีไปแล้วกลับไปทวนครับ
เนี่ยก็เริ่มจากโซเนี่ย
เออโซ่ย
ก็ตอน
แปลเลย
อ๋อบวชบวชบวชสองรอบ
นั้น
อีกเล่มหนึ่งมาดูดิ
อันนี้หกหกพรรษา
อีกเล่มหนึ่งอ่ะ
อันนี้เพิ่งบวชเมื่อห้าเก้า
จะมาไม่เป็นคู่เล่มแปล
ไม่ได้เอามา
อ๋อเดี๋ยวที่ว่าเรียนมาสิบปีที่แล้วนี่คือ
อ่าน
ปี
แล้วปล่อย
อันนี้ก่อนไงเนี่ยเนี่ยตั้งแต่ยังเนี่ย
ที่แล้วนั่นเรียนที่พระบาทแล้วเสร็จไปทำงาน
อ๋อ
สึกสึกไปแล้ว
ลืมหมดแล้วครับ
เรียนภาษาเดียว
เทศนา เทศนา
เรียนภาษาเดียว
อย่างนี้ถาม
ครับก็ไปทวนได้ครับอันนี้ผมสอนอาขยาดแล้ว
ก็แปล
เออ
มาช้าไปแล้วมาช้าไปก็ไม่เป็นไรครับดูไปเรื่อย
อาจจะแปลว่า เทศนาเทศนาธรรม
ไม่ได้
ๆดูไปเรื่อยๆไปทวนของเก่า
ว่าแปลแปล
นะครับเรื่อยๆ
อ่านหนังสือ
นะครับเอาไวยากรณ์ไม่
อุบาท
ไม่ต้องลึกซึ้งอย่างพี่หลอดนะพี่หลอดเรียนมาตั้งแต่ต้นกันต้องลึกซึ้ง
ที่ผมมานั่งวางไว้ นี้หน่อยนึง
ครับเราเอาแค่จับประเด็นประเด็นแล้วก็ไปแปล
เคยได้ใช่ไหมสอนได้เคยสอนชื่อ
สาวัตถีเมืองสาวัตถี
ครับนั่นก็จะได้อยู่
เออสาวัตถีเนี่ย
นะครับ แล้วผมสอนไปสองเล่มสสองเล่มครึ่งแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ในสาวัตถีได้ยินว่า ที่เมืองสาวัตถีได้ยินว่า
คือเข้าสู่กระบวนการแปลได้แล้วนะครับคือเริ่ม
นาง
ยังยัง
แปลได้แล้วนะครับเริ่มปฏิบัติจริงนะครับตอนเรียนเข้าใจนะครับตอนเรียนนักเรียนนักเรียนนักเรียนเข้าใจอยู่แต่ว่าจำนี่แหละแล้วก็นำมาใช้ในการแปลนี่แหละ
ยัง ยัง ยังใน กิระ ได้ยิน ได้ยินว่า
นะครับคือให้เราหัดสังเกตเอานะครับสังเกตเอาเพราะว่าเขาประกอบศัพท์ให้เราให้เราหมดแล้วแต่เวลาผมสอนไวยากรณ์ผมสอนแยกศัพท์ให้หมดเลยมาจากศัพท์ไหนมาประกอบยังไงใช่ไหมครับ
ในเมือง เออ สุวรรณโน ชื่อนะชื่อนามว่า สุวรรณโน
มันจะไม่ต้องไปจำ ไวยากรณ์น่ะ
เติมอีกอ่ะ
ง่าย ประโยคหนึ่งสองอาจารย์ง่าย
ใช่ไหม
อาจารย์ก็ไปดูเดี๋ยวมีหนังสือให้หนังสือปัญหาศกอ่ะ
โอ้โหติดแต่ว่า
ปัญหาศกก็คือที่เขาออกมาตั้งแต่ปีไหนเริ่มตั้งแต่ปีพศอ่ะเราไปอ่าน
ไม่ได้
อ่านทุกวันอ่านทุกวันนะครับเพราะตอนเนี้ยผมสอนถึงเล่ม
สิบเล่ม
เล่มอาขยาต อาอาขยาตเนี่ยนะครับมันเป็นเล่มที่สาม
อ๋อสิ่ง มันไม่ได้แปลว่า
ของไวยไวยากรณ์มีสี่เล่มผมสอนอักขระวิธีไปแล้ววจีวิภาคเป็นเล่มนามไปแล้วตอนนี้ขึ้นขึ้นอาขยาตอาขยาตกิจก็จะต่อด้วยกิจเป็นเป็นเล่มที่สามนั้น ที่ผมสอนไปตั้งแต่เล่มหนึ่งเล่มสองเล่มสามเนี่ยมันออกข้อเอ่อแม่กองท่านท่านออกข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่คือเป็นอาขยาต ผมก็จะให้นักเรียนเนี่ยไปอ่านปัญหาศกไว้ข้อหนึ่งข้อสองข้อสองข้อสามข้อสี่เท่านั้นก่อนอ่านวนไปวนมาอยู่อย่างนั้นนะครับ นะเป็นการเก็งข้อสอบไปในตัวนะครับเพราะว่าแม่กองสามหลวงอ่ะเขาออกในแบบเขาไม่ได้ออกนอกแบบเลยนะครับออกในนี้นะครับไม่มีออกนอกแบบเลยเพราะนั้นเราก็ไปอ่านทวนทวนทวนเรื่อยๆนะครับอ่านทวนทวนทั้งปีนะครับสองร้อยสองร้อยสามร้อยวันเนี่ยจำได้ครับแล้วก็ เวลาสอบเนี่ยผมผมจะเน้นให้นักเรียนเอา ให้ได้ไวยากรณ์ก่อนนะครับเพราะว่าวิชาแปลเนี่ยมันเยอะวิชาแปลอย่างเงี้ยสี่เล่มเนี่ย สี่เล่มนักเรียนเรียนปีเดียวแปลไม่หมดหรอกครับก็จะได้แปลเก่งๆเก่งเอาครับแต่ว่าถ้าเราได้ไวยากรณ์แล้วนะครับเราก็ไปซ่อมภายในเดือนกว่าๆนะครับภายในเดือนกว่าๆเนี่ยอันนี้มีสี่เล่มถ้าสมมติว่าเขาออกเล่มหนึ่งนะครับแม่กองสามหลวงท่านท่านออกเล่มหนึ่งนะครับอ่าซ่อมเขาก็จะออกเล่มหนึ่งฉะนั้นมีเวลาอีกเดือนกว่าเราก็มาลุยเล่มหนึ่งได้อย่างเงี้ยนะครับ วันนี้ผมว่าจะจะลอง